โอ้ ตู้หุ่น sentai ฮะ ตอนนี้เจ้าของร้านไม่รู้ไปไหนนะครับ โหหุ่นทั้งร้านนะ เจ้าของร้านไม่อยู่ด้วยสิ แม่จิ๊กสักตัวนี้เขาจะรู้ไหมเนี่ย นี่ของเด็ดมันอยู่ตู้นี้ ของเด็ดมันอยู่ตู้นี้ หุ่นเหล็กเก่าๆนี่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่เขาบอกให้ปิดให้ด้วย ไปครับเดินต่อ เอาละครับสวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิวแล้ววันนี้ฮะผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กันที่ตึกมิกซ์จตุจักรนะครับผมเป็นสถานที่เดินใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็มีขายโมเดลของเล่นเยอะพอๆกับเมก้าพลาซ่าเลยนะ แล้วก็ยังมีร้านที่ย้ายมาจากพันทิพย์งามวงวานเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีร้านไหนย้ายกันมาบ้างนะฮะเดี๋ยวไม่รอช้าครับ ไปเดินชมกันดีกว่าไปครับ โอ้ ตู้หุ่น sentai ฮะอันนี้ร้านคุ้นๆนะน่าจะเป็นร้านพี่โสยนะครับ แต่ไม่รู้ไปไหน นี่หุ่น sentai ใครชอบแนวหุ่น sentai ก็มาดูกันได้นะ กาโอฮันเตอร์ 5,500 นะ กาโอคิง อิงคาลอส โอ้ ดารานี่ของเด็ดนะฮะ นี่จูเรนเจอร์ครับตอนนี้นี่เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะลง Netflix นะชุดทั้งชุดนี่ 14,000 บาทนะครับผม มีอะไรเนี่ยไดนาแมน ไบโอแมน โกกุนไฟโกกุนไฟไลฟ์แมนอ้าวขายแล้วด้วยเรียบร้อย สวยนะปืน ยังเงาวิงวิงอยู่เลยนะ ไฟแมนโอ้ไฟแมนตอนนี้นี่ราคาไป 7,000 แล้วนะครับผม อิงคาลอสอยู่ 9,500 นะครับ เจ็ตการูด้าอยู่ที่ 7,000 นะ ไรบ็อกเซอร์ 6,000 บาท มันสองหุ่นสองตัวนี้สามารถเอามารวมร่างกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในฮะตอนนี้เจ้าของร้านไม่รู้ไปไหนนะครับ <laughs> เซนเซอร์ติ๊ด นี่เรามาดูกัน โอ้โหหุ่นทั้งร้านนะ ร้านนี้ เจ้าของร้านไม่อยู่ด้วยสิแม่ จิกสักตัวนี้เขาจะรู้ไหมนะ มาจิคิง 2,500 บาทนะฮะ ไรโรโบ 3,000 บาท หุ่น sentai ทั้งตู้นะแล้วก็นอกจากหุ่น sentai ก็ยังมีเป็น Transformer ด้วยนะ ใครชอบ Transformer มาดูร้านนี้ได้เขามีแต่หุ่นอย่างเดียวเลยนะครับผม ข้างบนเป็น Gridman กาโอไกก้า ร้านพี่โสยนะฮะก็ย้ายมาจากพันทิพย์งามวงศ์วาน นั่นเอง ตู้นี้เป็น โกเซนนะครับรุ่นเก่านะ นี่ตัวละ700นะ เจแปนนะครับ โอ้ ขายตามสภาพนะ สภาพแบบคลาสสิก นี่ก็จะเป็นไรเดอร์ ไรเดอร์นะ ข้างบนเป็นรุ่นCSM ของ Amazon นะครับนี่ของเด็ดมันอยู่ตู้นี้ของเด็ดมันอยู่ตู้นี้หุ่นเหล็กเก่าๆนี่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ มีก๊อตมาด้วยนะ ตัวนั้นน่าจะงานไต้หวันไหมอ่ะไม่แน่ใจ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ 8,000 บาทนะ อันนี้ก็เป็นแนว super robot นะตู้นี้ ใครที่ชอบ เดินมาชั้น2นะครับ มาร้านนี้ได้เลยร้านพี่โสยนะ Soi99toys นะ โกไลออนนี่ขนาดไม่มีแขนนะ ไม่มีหมัดผู้ผิดไม่มีหมัดนะยัง 4,500 นะ พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่เขาบอกให้ปิดให้นะให้ด้วย ไปครับเดินต่อ เดี๋ยวเรามาแวะร้านนี้กันครับร้านนี้เป็นร้านของพี่ไบร์ทนะฮะโพนี่ช็อปนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ วันนี้พี่ไบร์ทไม่อยู่ครับ โอ้ มาแล้ว
เข้าแค่เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้
อ๋อ อยากได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมเยอะๆหน่อยนะครับผมอยากได้โล่เงินบ้าง ภาพสวยมาก อันนี้เห็นบอกว่าพี่ไบร์ทเขาวาดมาให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็น artist เจ้าของ Midnight เป็นคนวาด
สวยอ่ะ สวยมาก
แต่ว่าคนที่ซื้อให้เป็นของทำให้เป็นของขวัญน่ะเขาดันบอกขนาดผิด บอกขนาดร้านผิดตอนแรกเขาจะทำแบบ30 คูณ 60 เซนร้านทำให้เป็นนิ้ว
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นไซส์นี้ครับ
<laughs> สวยสวยพี่อลังการดีขายแนวไหนมั่งนะพี่
ขายแนวผู้หญิงผู้หญิง
แนวผู้หญิงผู้หญิงนะก็มีเป็นโพนี่
แต่จริงๆก็คือขายของที่เล่นนะครับ เน้นของที่เล่น
ครับผม สนใจดาบนี้มากเลย ของอะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
คุย
อุซุย
คุย
อูซุยของอูซุย
ขนาด1 ต่อ 1
1 ต่อ 1อะโห จะใหญ่ขนาดไหนหนักไหมเนี่ยพี่
หนักนะเกือบโลได้
โอ้โห
เกินน่าจะเกินโลเกินโล
แล้วอูซุยแกนี่ควงดาบยังไง
แต่ว่าดาบก็ เป็นพลาสติกไม่ได้หนักเท่าแบบน่าจะของไม่ได้หนักเท่าของจริงอ่ะ
อันนี้ร้านย้ายร้านจากที่พันทิพย์มากันนานยังไงพี่
ประมาณเดือนหนึ่งย้ายมาตั้งแต่15
ที่
กุมภาครับ
ใครจะไปหาพี่ไบร์ทไม่ต้องไปที่พันทิพย์งามวงวานแล้วนะมาที่
ไม่ต้องไปแล้ว
ตลาด
ดูจาก
มิกจตุจักรนะ ถ้าอยากเจอพี่ไบร์ทนี่ต้องมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่
โดยประมาณ
โดยประมาณเนี่ย
เพราะจะเหมือนเสาร์อาทิตย์หน้าก็ไม่ว่าง
อ๋อครับผม แล้วก็มีโซนพี่ไบร์ทก็จะมีตรงนี้เป็น showcase รับฝาก ขายด้วยใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
ใครอยากจะมาขายของที่ร้านพี่ไบร์ทก็มาติดต่อได้เลยนะครับ ราคาค่าตู้มาคุยกันเอาเอง นี่ตัวนี้ดิจิมอน มีตัวพิเศษด้วยนะไทจิ แบล็กอาคูมอนนะ แล้วก็มีกล่องสุ่มด้วย เฮ้ย ด้านหน้ามีใครรอเราอยู่ก็ไม่รู้ ซ้ายมือพี่เจ นี่เรามาหาพี่เจนะครับพี่เจสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครจะมาหาพี่เจเราไม่ต้องไปที่ พันทิพย์งามวงวานแล้วนะมานี่มาหาพี่เจย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะ
ครับผมมีวุ่นวายหน่อยตู้มาลง
ใครอยากจะมาฝากพี่เจขายเดินมาหาพี่เจได้เลยนะเรื่องค่าตู้มาคุยกันเอาเอง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วพี่โอ้โห
ยังไม่ลงไม่เสร็จเลยก็เต็มแล้ว
โอ้โหห้องกว้างมาก
พี่มันสองห้อง
ของพี่เจนี่ก็คือตีทะลุ
ตีทะลุใช่ตีทะลุใช่
ด้านหลังเลย สามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งนะครับร้านพี่เจก็โอ้โหตอนนี้นี่ของเยอะมากเยอะกว่าเก่าอีกเนาะพี่เนาะ
เยอะกว่าที่นู่นเยอะ เขามีเพิ่มหลายหลายตู้เพิ่มมาหลายเจ้าไงใช่
ตรงนี้คือล็อก2128
ใช่ครับ2128ทะลุ
อยู่ชั้น2เป็นไงพี่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้โหคนเยอะมาก
ผมเห็นพี่ลงแล้วโอ้โห
เยอะทุกเสาร์อาทิตย์ เยอะทุกเสาร์อาทิตย์
ดีใจด้วยพี่ เดี๋ยวเราลองมาดูในร้านพี่เจกันนะฮะว่าพี่เจมีอะไรขายบ้างนะแต่เราจะเดินไปลึกไม่ได้นะพี่เขามาลงตู้อยู่ นี่ช่วงนี้เดี๋ยวจะมี Transformer ภาคใหม่มานะ ลองมาดูกัน เฮ้ย สเปรย์คุ้นๆ โจแจ๊บสตูดิโอนะฮะ มาอุดหนุนได้นะ กระป๋องละ459 บาท นี่สนใจตู้นี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็เมสซี่นะ เฮ้ย ปั้นเหมือนอยู่นะ ได้อยู่นะ ตกตัวละ 2,600 บาทนะ ชอบเท้าสตั๊ดมากเลย Nike อ๋อข้างหลังแบ็คแฮมใช่ไหม มีนี่ด้วยนะ มีขายถ้วยรางวัลแชมป์โลกด้วยนะ นี่ผมชอบอันนี้ ดูอันนี้ 3,700 บาท งานน่าจะงานเรซิน เดี๋ยวเราลองเดินอีกฝั่งหนึ่งดูนะ ตรงนี้เราไปไม่ได้เฮ้ยแต่อาราเล่ตัวนี้คลาสสิกนะ 3,800 งานเก่านะอาราเล่ นี่ กิมล็อกนะครับผม กิมล็อกภาค Cartoon นี่แล้วทั้งร้านเลยนะฮะของพี่เจตอนนี้เต็มไปหมดแล้วนะ หมายความว่ามีคนเช่าตู้เต็มแล้วนะครับโอ้สุดยอดนี่ฝาครบเลยนะ ฝาแดง 1,500 บาทนะครบเซตเลย แล้วก็24 ฝา 2,200 นะ เฮ้ยเกาะเดนโอ เกาะเดนโอนะเกาะเหล็กเดนโอ กล่องทอยอาร์ต 2,200นี่อันนี้น่าจะเป็นของสะสมของพี่เจนะครับตัวนี้ สวยนะ งานมินิพานะ โอ้ดูเดนจิแมนดิ งานดีอ่ะสวยมาก เดี๋ยวได้จูจินช่วงนี้จะคืออาจจะขายดีนะครับเพราะว่าทาง Netflix นะ เขากำลังเอา Power Ranger มาฉายนะ โอ้นี่ตู้นี้แนะนำเลยครับ นี่ Battle Fever J นะ5ตัวครบเลย 10,000 บาท โอ้ตู้นี้เนี่ยคลาสสิกข้างล่างก็จะเป็นแนว เครื่องแปลงร่างนะ นี่ของคิบะเรนเจอร์นะชุดเก่ากึกเลยนะ1993นะ 4,000 บาทนะครับ ข้างล่างเป็นของไดเรนเจอร์นะ 5,000 บาทอันนี้เป็นของโทโบเรนเจอร์นะ 8,000 บาทนะครับ แล้วก็รถมอไซค์ไฟแมนนะ เท่าไหร่อ่ะ เหลือ 2,300 หรอ 2,300 นะ โอ้ตู้นี้สุดยอด มีของแรๆนะ นี่แล้วก็ครุยดักก็เรนเจอร์นะ อันนี้งาน power นะ power ranger 3,500 นะ นี่โคตรสวยอ่ะ ผมชอบแบบภาพตรงนี้มันมากนะ แล้วก็มีอันนี้ก็งานเก่านะ ตัวละ 4,500 เหรอ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่ามีร้านไหนกันอีกบ้าง